อัคคีภัยหรือเพลิงไหม้ อันตรายที่เกิดจากไฟ ซึ่งขาดการควบคุมดูแลทำให้เกิดการลุกลามไปในบริเวณพื้นที่ที่มีเชื้อเพลิง จนเกิดการลุกไหม้อย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับ เหตุการณ์อัคคีภัยที่ได้เห็นกันเมื่อครู่เนี้ยดูแล้วน่ากลัวมากเลยนะครับ โดยเฉพาะกรุงเทพซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางความเจริญในทุกๆด้านของประเทศ ที่มีผู้คนอาศัยอยู่รวมกันอย่างหนาแน่น จึงทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ อย่างไรก็ดี อัคคีภัยเป็นเรื่องที่เราสามารถป้องกันได้ แต่หากมีเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้น เราจะมีวิธีป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองให้ปลอดภัยอย่างไร ผมมิสเตอร์ 199 เป็นตัวแทนของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกันครับ ไฟสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยการทำปฏิกิริยาซึ่งกันและกันของ 3 องค์ประกอบดังต่อไปนี้ครับ 1. เชื้อเพลิง คือสิ่งที่ติดไฟและลุกไหม้ได้อย่างรวดเร็ว เช่น กระดาษ ผ้า น้ำมัน แอลกอฮอล์ และไม้ 2. ความร้อน เป็นตัวที่ทำให้เชื้อเพลิงมีอุณหภูมิสูงขึ้นจนถึงจุดติดไฟ เกิดการเผาไหม้ เช่น สะเก็ดไฟ ความร้อนจากเครื่องจักร กระแสไฟฟ้า และเปลวไฟเป็นต้นยังไงล่ะครับ 3. อากาศ ซึ่งมีส่วนประกอบของออกซิเจน และเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เกิดการเผาไหม้และลุกลามอย่างต่อเนื่องเกิดเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ครับ ดังนั้นหากต้องการจะดับไฟจึงจำเป็นต้องตัดปฏิกิริยาลูกโซ่ของการเผาไหม้โดยตัดองค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งออกไป เช่น 1. นำเชื้อเพลิงออกจากพื้นที่ 2. ปิดกั้นออกซิเจนไม่ให้ไปรวมตัวกับเชื้อเพลิง โดยใช้แก๊สเฉื่อยอาทิไนโตรเจน คาร์บอนไดออกไซด์ แต่หากพื้นที่ที่เกิดเพลิงไหม้ไม่มาก ให้ใช้สิ่งที่ผนึกอากาศคลุมเชื้อเพลิงไว้นะครับ 3. ใช้น้ำฉีดลงบนเปลวไฟเพื่อลดอุณหภูมิของเชื้อเพลิง 4. ใช้สารเคมีบางชนิดที่มีความไวต่อออกซิเจนมาฉีดไปที่ฐานของไฟครับ อัคคีภัยที่เกิดขึ้นในปัจจุบันส่วนใหญ่มาจากหลายสาเหตุ แต่ที่พบมากที่สุดมักเกิดจากความประมาท ขาดความระมัดระวังในเรื่องเล็กๆน้อยๆและความรู้เท่าไม่ถึงการ เมื่อเราทุกคนรู้เท่าทันอัคคีภัยและทำอะไรด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทแล้ว ผมเชื่อว่าจะสามารถช่วยป้องกันตลอดจนช่วยลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นได้มากที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้เรามาดูวิธีการป้องกันอัคคีภัยที่ใครๆก็ทำได้กันดีกว่านะครับ จัดเตรียมถังดับเพลิงมือถือขนาดที่สามารถใช้งานได้สะดวกอย่างน้อย1ชุด สำรองน้ำไว้ในโอ่งหรือภาชนะอื่นๆภายในบ้านเพื่อความสะดวกในการใช้หากเกิดอัคคีภัย หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประกายไฟในบริเวณซึ่งเป็นที่เก็บเชื้อเพลิง ควรใช้อุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ได้มาตรฐาน หมั่นตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอ หากพบว่าชำรุดให้รีบแก้ไขหรือเปลี่ยนให้เรียบร้อยก่อนนำไปใช้งาน ปิดแก๊สหุงต้มและถอดปลั๊กอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดหลังการใช้งาน ก่อนเข้านอนหรือออกจากบ้านทุกครั้งให้ตรวจสอบความเรียบร้อยโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีความเสี่ยงอาทิ ดับธูปและเทียนให้เรียบร้อย ปิดสวิตช์ไฟและถอดปลั๊กไฟให้เรียบร้อยตลอดจนตรวจสอบวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิง สำหรับอุปกรณ์ซึ่งช่วยในการดับไฟที่อยู่ใกล้ตัวเรา ถังดับเพลิงแบบมือถือถือเป็นอุปกรณ์ป้องกันเบื้องต้นที่ทุกๆคนควรจะมีไว้ติดบ้าน คราวนี้เราลองมาทำความรู้จักกับถังดับเพลิงโดยแต่ละชนิดจะมีการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป 1. ถังดับเพลิงชนิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CO2 ที่ปลายสายฉีดจะมีลักษณะเป็นกระบอกหรือกรวย เวลาฉีดจะพ่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาไล่ความร้อนและออกซิเจนออกไป เหมาะสำหรับดับไฟที่เกิดจากเชื้อเพลิงซึ่งเป็นของเหลวและก๊าซเช่นน้ำมันแอลกอฮอล์ทินเนอร์แก๊สหุงต้ม รวมถึงเชื้อเพลิงที่มีกระแสไฟฟ้าไหลอยู่อาทิ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด 2. ถังดับเพลิง ชนิดผงเคมีแห้ง ตัวถังสีแดง เวลาใช้ผงเคมีจะถูกดันออกเพื่อไปคลุมไฟและตัดกระบวนการทางเคมี สามารถใช้ดับไฟได้ดีกับวัสดุติดไฟทั่วไป เช่น ไม้ กระดาษ ยาง พลาสติก